เดี๋ยวดู อันนู้นไปแล้ว <coughs> ก็ดู ทางริมนี่บ้าง ไม่ค่อยได้มานะคะ แก้วขมิ้น ปีนี้ไม่ได้เข้ารดน้ำในนั้นเลยนะ เพราะว่าไม่มีเวลา อันนี้ ยังบริหารจัดการไม่ดีนะ คือน้ำยัง เน่าเอาฟางมาใส่ เพราะว่าตอนแรกขนฟางทำคนเดียวเหนื่อย ก็เลยเอาฟางมาใส่แล้ว น้ำก็เน่า ปลาปลาก็ตายมั่ง แต่ก็ไม่ได้ซีเรียส เพราะว่า ตัวเงินตัวทองมันก็กินไป ก็ไม่ได้คนใจร้ายนะคะ แต่แบบ คือคนเหนื่อย เข้าใจไหม ทำ ทำคนเดียวนี่คือคนเหนื่อย อันนี้ดกมาก สภาพข้างในไม่รู้ข้างใน ข้างในออกลูกหรือเปล่า หรือว่า ตรงนี้ ออกแต่ฝั่งนี้ ยื่นมาทางน้ำ เพราะว่า เผื่อมันตกมาก็ให้มัน ให้ปลากินไป แต่ต้นนี้ก็ไม่โตเลยเนาะ เห็นดิน ซูมดูให้ดินดูข้างใน หนึ่งปี ไม่ได้เข้าไปรดน้ำเลย อ๋อ อันนี้ก็มีนี่ แต่ต้นบางมาก สงสัย ตรงนี้จะไม่มีก๊อกน้ำ ตรงนี้มันเคยมีต้นชมพู่ก็ ตัดไปแล้ว แม่ตัดเพราะ เอาที่ปลูกทุเรียน นี่พยายามแล้วนะ ไม่ใช่ว่าไม่พยายาม เห็นไหมปลูกไม้ ริมริม กันปลาออก แต่ว่า ยังกันไม่ได้หรอก อ่า ยังไม่ได้ตัดเลย กิ่งไม้อันนี้ จะทำสะพานตรงนี้ไง เพื่อว่า เดี๋ยวขนฟางเข้าไปก็จะได้เดินได้ไปถึงห่มฟางข้างใน อุ๊ยอุ๊ย ไม่รู้ซูมจะเจอไหม เดี๋ยวซูมก่อน จะเห็นไหมเนี่ย ซูมมันย้อนสอนเนาะ มันย้อนแสง เรา ช่างเถอะ ยังไม่พูด คือพูดไปแล้วเดี๋ยวคนในบ้านกลัว สงสัยอะไรบางอย่าง มันมีสัตว์หยุดตัวเข้ามาอยู่ เราเคยเห็นมันผ่านหน้าบ้านมันรู้สึกว่ามันจะไม่เหมือนกับ ตัวเงินตัวทอง รู้สึกว่าจะเหมือนบางอย่าง ใช่ ตะกี้ก็เห็น แต่เราไม่ได้ลงน้ำอยู่แล้วไง เพิ่งจะมาเมื่อสองเดือนที่แล้ว ตอนที่มาก็คือเราถางหญ้าอยู่ข้างล่างแล้ว ตอนที่มันทุบน้ำอ่ะ มันแบบบับน้ำแบบกระจายเลยนะ แล้วก็จมน้ำด้วย อืม ซึ่งตัวเงินตัวทองมันจะลอยใช่ไหม แต่ตัวเนี้ยมันจมน้ำด้วย อยู่อีกวันหนึ่ง อีกวันหนึ่งนะ มันขึ้นมาตัดหน้าเลย แล้วก็รีบวิ่งไปเลยว่า เห็นหางเป็นข้อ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 เนาะ เป็นพาดๆอยู่ ก็กล้ามากด้วย แล้วก็ดูไม่ทัน ตะกี้ก็เห็นหางอยู่ จะต้องดูให้ชัดว่าคืออะไร แต่ก็เขาก็ยังอยู่อะเนาะ สองเดือนสามเดือนแล้ว แต่มันไม่เป็นปัญหากับเราอยู่แล้ว เพราะว่าเราไม่ได้ลงน้ำ แต่ถ้าเกิดเราถางหญ้าเราก็อยู่แต่บนบกไง อืม ก็คิดว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะต้องตากแดดใช่ไหม เดี๋ยวก็ต้องเห็นกันสักวันหนึ่ง อันนี้เอาไปปลูกไม่ทันนะนะ ชำ ได้แต่ชำแล้วก็ยัง ยังไม่ปลูกไม่ทันก็ย้ายไปย้ายมาก็รากมันขาดก็เหี่ยวไปหน่อย จริงๆเราต้องสดแบบนี้นะ อันนี้คือมะม่วงแอปเปิ้ล ก็คือเดี๋ยว อะไรอ่ะ เดี๋ยวกระรอกมันก็มากินละสำหรับวันนี้ก็ให้ดูว่าความเป็นป่าก็ ก็ไม่ได้มีอะไรก็เหมือนเดิม เพราะว่า กระรอกมัน มันมากินเนาะ ชมพู่เนี่ยน้ำท่วมได้ โตกว่าเดิมเยอะเลย อ่ะนี่ต้นจากที่ยังอยู่ในกระมังก็ยังไม่โตเห็นไหม เออ แต่ แต่ถ้าไปอยู่ในคลองได้ลงดินแล้วก็จะโตมากขึ้น แต่ก็คือยัง เราไม่สามารถจะเอาไปปลูกในทุกๆที่ได้เลย เพราะว่าน้ำท่วมที่นี่มันสองเมตร มันต้อง ทุกอย่างมันต้องอนุบาล ซึ่งมันเป็นการปลูกต้นไม้ที่ยากมากๆ ในทุ่งรับน้ำ ก็เลยทุกอย่างต้องผ่านการชำก่อนการอนุบาลหมดทั้งหมด ก็จบแล้วค่ะสำหรับ สำหรับวันนี้ ปีนี้ไม่มีอะไรดกเลย มะนาวอะไรก็ไม่ดก ทั้งสิ้น เพราะแล้งร้อน ไม่มีอะไรดกเลย แต่ก็ยังทำต่อไปเนาะ